<chuckles>
อ่ะสวัสดีครับน้องแต้วสวัสดีจ้า
จ้า สวัสดีค่ะ สวั
ครับวันนี้ก็
จ้ะ
มาถามน้องแต้วว่าหลังจากปล่อยหวยปล่อยเลขไปแล้วมันคือเก่าบองสีหน้าน้องแต้ว
จ้ะ ค่ะ
เออ
อ่า มี มีแม่ ๆ พ่อ ๆ เอฟ ซี เนาะค่ะ สายบุญทั้งหลายเพิ่นโทรมาว่า อ่า น้องแต้ว อั่น สิไป สิ สิ เอ่อ สิทำพิธีมื้อใดจั่งซี้เนาะค่ะ
ครับ
อ่า แต้วก็เลยขอแจ้งไปเนาะค่ะ อ่า คือวันที่ สิบห้า ค่ะ ทำพิธีอยู่ที่บ้านแต้วเนาะค่ะ
อ๋อครับวันที่สิบห้าเวลาเท่าไหร่น้องแต้ว
ค่ะ อ่า มีนัดอยู่บ้านแต้วค่ะ อยู่อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ บ้านสะแกค่ะ
บ้านสะแกวันที่สิบห้าน้องแต้วเนาะครับ
จ้ะ แม่นค่ะ
ครับน้องแต้วเป็นจังไดฝันดีในบ่ตั้งแต่ปล่อยเลขไปหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงบ่ตัวเลข
อ่า ตัวเลขของแต้วค่ะก็ยังคงเดิมค่ะ ก็บ่ได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเนาะ ก็ท่าเบิ่งว่ามื้อแลงนี้เพิ่นสิมาย้ำตัวใดเนาะค่ะ
ครับ
เปลี่ยนแปลงอาจจะคือเป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ ก็คือมื้อ มื้อวันที่ สิบห้า ค่ะ คือจั่ง ตอนที่ว่าเลขออก อ่า ศูนย์ศูนย์สาม เนาะ เพราะว่าแต้วจะไปย้ำให้ก็คือโค้งสุดท้าย
ครับ ครับคง
จ้ะ อ่า ก็ แต้วก็ขอฝากเด้อค่ะ เพราะว่ามีหลายหลายท่านเนาะค่ะว่าแต้วนั่นไปหลักกิโล
ครับ
อั่น แต้วบ่ได้ไปเด้อค่ะ
อ๋อ
<chuckles>
ครับอืมเขาข่าวว่าน้องแต้วมาหลักกิโล
แม่นค่ะ เขาก็ได้ยินข่าวว่าน้องแต้วไปหลักกิโล ว่าน้องแต้วไปปล่อยเลขว่าซั้น แต้วขอยืนยันเด้อค่ะว่าแต้วบ่ได้ไปค่ะ
อ๋อ ครับปล่อยตัวใดน้อน้องแต้วอยู่หลักกิโลข่าวเขาว่านี่
ปล่อยเลขแปดสาม <chuckles>
<laughs> แปดสามอ๋อ
ค่ะ
ครับ
หนูก็ หนูก็งงอยู่ เอฟ ซี เพิ่น เพิ่นว่าเนาะ
ครับ
น้องแต้วเดินทางไปหลักกิโลบ่ว่าซั้น แต้วก็เลยว่าโอ้
อืม
แต้วบ่ได้ไป ตัวเลขของแต้วยังคงเดิมคือเก่า
ครับ
ตัวเลขของแต้วคือมีแค่สามคู่เนาะค่ะ คือเก่า
มีคือเก่ามีตัวใดแน่น้องแต้ว
ค่ะ
จำ
อ่า มีห้าเก้าสี่ค่ะ แล้วก็ห้าสาม แล้วก็เก้าสามค่ะ เลขแต้วยัง ยังคือเก่าค่ะ คงเดิม บ่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเลยค่ะ
ห้าเก้าสี่อีหยังอีกฮะเก้า
แม่นค่ะ เก้าสาม ห้าสามจ้ะ
เก้าสามห้าสามอืม
จ้ะ
ยังอยู่ตัวเก่าอยู่
จ้ะ
ครับว่าสิไปหาน้องแต้วก็บ่มีเวลาไปเลยค่าแต่งานเจ้าของอยู่หมู่ว่านนี่ก็กลับจาก
จ้ะงาน งานหลาย
ฝั่งทั้งโพ้นฝั่งประเทศอิหยังเกาะ
กัมพูชา
กัมพูชาเขมรหมู่ว่านไปเขมร้
โอ ไป ไปเที่ยวต่างประเทศพู้นตั่วหนิแหม <chuckles>
เออ ไปเที่ยวต่างประเทศกลับมาแล้วก็มาอบรมต่ออยู่โรงแรมสวนป่าเมื่อมื้อนี้เบิดมื้อ
อืมจ้ะ
เออ
บ่เป็นหยังดอกก็ก็ถือว่าแต้วก็ดีใจแล้วล่ะที่เห็นพี่ๆเนาะค่ะพี่ Khon Surin TV เนาะกับพี่หยังเกาะอีกช่องหนึ่ง
สีขอสีขอรภูมิ
ศีขรภูมิทีวี
สีขอรภูมิทีวีครับแล้วก็สุคนสุรินทร์ทีวี
อ๋อจ้ะนั่นล่ะ อ๋อศีขรภูมิทีวีแม่นบ่คะ
ครับแมน
ครับ
ค่ะหนูหนูก็ดีใจอยู่ดอกที่พี่ๆเนาะอั่นได้มาทำข่าวให้น้องแต้วเนาะเพราะว่ามี เอฟ ซี สายบุญเนาะค่ะเพิ่นเพราะว่าเพิ่นถ้ารอคำตอบจากแต้วนะว่าแต้วจะไปทำพิธีอยู่ไสจั่งซี้นะเพิ่นสิได้เดินทางมาถูกนั่นแหมค่ะ
อ๋อครับน้องแต้วก็คือยืนยันว่าเป็นวันที่สิบห้าเนาะช่วงเช้า
ค่ะแต้วก็เลยเอ่อ แม่นค่ะแม่นค่ะสิบห้าค่ะ
ช่วงเวลาจากโมงเป็นต้นไปน้องแต้ว
เริ่มตั้งแต่สามโมงเป็นต้นไปค่ะสามโมงเป็นต้นไป
สาม เก้า
อ่าทำพิธีโค้งสุดท้ายคือวันที่สิบห้าเนาะค่ะ
ครับอ่ะ
แต้วก็เลยอ่าพอดีแต้วได้ปรึเอ่อโทรหาพี่เนาะว่าโอ๊ยพี่ให้มาทำข่าวให้น้องแต้วแหน่พอดีแต้วก็สิได้ประสานงานหรือว่าบอกกับอ่า เอฟ ซี เนาะค่ะผู้เพิ่นรอน้องแต้วเนาะโค้งสุดท้าย
ครับ ครับ
จ้ะ
อืม
เพราะว่านี่ก็ใกล้จ่อมื้อจ้ะ
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวปล่อยย้ำตัวเลขให้ เอฟ ซี อีกแน่เทื่อนึงว่ายังคือเก่าเนาะน้องแต้วเนาะ
จ้าแม่นแม่นตัวเลขของน้องแต้วยังคือเก่าเด้อค่ะแต่ก็อ่าทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ
ครับ
ทุกอย่างที่แต้วบอกก็คือเป็นแค่แนวทางของเราแต้วก็บ่รู้เนาะว่าเลขสิออกตัวใดแต่ลางคนก็โทรมาหาน้องแต้วว่าน้องแต้วอั่นเลขของน้องแต้วน่ะซื้อบ่ได้ว่าซั่นเลขของที่แต้วปล่อยไปว่ามันอั้นว่าซั่นแต้วก็บ่รู้ดอกว่าว่าสิจั่งใดเนาะอาจจะเป็นบ่แต้วก็ปู่อุดมค่ะแตกแต้วมั่นใจเลยว่า
อืม ครับ อืม
จั่งใดก็แตกอีกแท้แน่นอนแต้วยังมีความมั่นใจคือเก่า
อืม
แต่แต้วบ่เว้าคือแบบนี่ดอกค่ะแต้วบ่ว่าดอกล้านเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์แต้วบ่ว่าดอกค่ะแต่แต้วมั่นใจว่าเลขของแต้วน่ะแตก
ครับ อืม ครับเอ๊ะมันมี
จ้ะคันบ่ของแต้วก็ของปู่อุดมค่ะแตกค่ะ
นอก ครับผม
แต่ก็ก็ถือว่าโค้งอ่าถือว่างวดว่างหั้นเนาะค่ะแต้วก็ไปทำการแก้บนที่แต้วไปบนไว้เนาะค่ะอ่า
ครับ ครับ
แต้วขอฝากอ่าแม่แม่ เอฟ ซี สายบุญเนาะค่ะที่เพิ่นรอรอความหวังนำแต้วเนาะที่เพิ่นว่าเพิ่นกันที่แรกน่ะน้องแต้วว่าอยู่แต้วว่าแต้วสิไปเรียโบราณเนาะ
ครับ ครับ
แต้วว่าเพิ่นก็เลยว่าเอาบ่เป็นหยังน้องแต้วก็ให้อ่าขอขออยู่บ้านน้องแต้วก็ได้เดี๋ยวจะเดินทางไปบ้านน้องแต้วเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
อืมครับ
แต้วก็ขอโทษ เอฟ ซี แล้วก็สายบุญเนาะค่ะที่ว่าอยู่ตรงนั้นเนาะค่ะ
ครับ
ที่เพิ่นรอรอแต้วให้แต้วไปแต่แต้วก็บ่สามารถไปได้
ครับ
ค่ะก็บ่เป็นหยังก็ขอให้ตัวเลขแต้วเข้าหรือว่าปู่อุดมเข้าแต้วแต้วก็ไปร่วมสร้างคือเก่าแต่คันเลขแต้วเข้าเนาะค่ะแต้วก็สิบ่ได้ว่านำปัจจัยเด้ค่ะเอาตรงๆเนาะ
ครับ ครับ
แต้วก็สิบ่ได้นำปัจจัยไปเด้แต่แต้วสินำเป็นแบบว่าสิ่งของ
อืมครับ
สิ่งของก็คือว่าหนูก็สิประสานทางพุ่นเนาะค่ะว่าอ่าขาดอิหยังแหน่เพิ่นมีโต๊ะมีอ่าอันนั้นอันนี้บ่เนาะค่ะเดี๋ยวสิประสานงานกับเพิ่นขอให้ตัวเลขแต้วเข้าหรือว่าเลขพ่อปู่อุดมเข้าเนาะค่ะก็สิสิได้ประสานงานกันกับเพิ่น
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ก็บ่เฮ็ดให้ เอฟ ซี ผิดหวังดอกค่ะ
ครับ
คือวันวันที่สิบห้านี่ก็คือมาเจอกันที่บ้านแต้วเนาะค่ะ
ครับ
อ่าอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์หมู่บ้านสแกค่ะ
ครับ ครับ อ่ะ ท้ายนี่ก็อยากให้น้องแต้วฝากตัวเลขให้กับ เอฟ ซี ครับผม อีกเทื่อนึงอีกเทื่อนึง
ค่ะ บ่บ่บ่แม่นว่าสู้ๆจังซี่เด้
จะมาสู้ๆ
สู้ๆจังซี่หนูหนูตั้งแต่ที่แรกพุ่นเด้นี่สู้ๆนี่แต่แต่แต่ว่าก็คือหนูบอกแล้วว่าผู้ใดค่ะอยากได้ตัวเลขของแต้วก็รอดูโค้งสุดท้ายคือวันที่สิบห้า
<laughs> ครับ สู้ๆ ครับ
โทรมาน้องแต้วย้ำโค้งสุดท้ายมื้อใดเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
ครับ ครับ
อ่าน้องแต้วสิให้เลขมีโตเพิ่มอีกบ่อ่าน้องแต้วสิทำพิธีหม้องใดจั่งซี้แหมค่ะคือว่า
ครับ ครับ
คือเว้าตรงๆล่ะค่ะเพิ่นสิได้ไปถูกจั่งซี้แหมเพราะว่า
ครับ
แต้วน่ะที่แรกแต้วก็ว่าแต้วสิไปเรือโบราณแต้วก็ย้านอ่า
อืม อืม
เอฟ ซี สายบุญเพิ่นไปรอแต้วอยู่พู้น
อืม
ย้านเพิ่นผิดหวังเว้าตรงๆว่าเพิ่นไปแล้วบ่เห็นน้องแต้วจั่งซี้นะ
ครับ เดี๋ยวน้องแต้ว
จ้ะ
เดี๋ยวถ้าบ่เห็นทางช่องทางช่องอ้ายไป Khon Surin TV เนาะ ถ้าบ่เห็นไปก็ขอสิขอโทรแบบนี้เด้อ ถ้าไปก็เห็นกัน
ได้ได้ค่ะได้
ถ้าจะได้เดี๋ยวสิขอโทรคุยกันนำกันแบบนี้คือวันที่สิบห้าเนาะ
จ้ะจ้ะได้ได้ได้จ้ะหนูก็ขอบคุณพี่
อ่าโอเค
Khon Surin TV เด้อกับพี่อิหยังก็สีขอบ่
ที่ ครับ ที่ศีขรภูมิทีวี
ค่ะแล้วก็
อยู่
คือจั่งแต้วสัญญาไว้นั่นล่ะค่ะอยู่เรือโบราณนั่นล่ะว่าแต้วน่ะก็คือไปบนไว้อยู่หั้นเนาะแต้วไปบนไว้ว่าคันเลขแต้วเข้าสามตัวตรงแต้วสินำกลองยาวและนางรำแล้วก็โรงทานไปถวายแต้วก็เฮ็ดสำเร็จแล้วถือว่าแต้วได้สำเร็จเนาะค่ะคือว่า
ครับ อืม ครับ ครับ
เราได้ไปแก้แล้วอยู่หม้องหั้นก็คือก็คือได้จบไปแล้วเนาะ
ครับ อ่ะ น้องแต้ว
จ้ะ
บอกเลขน้องแต้วแน่ ที่บอกไป
เลขมันก็ยังมีก็ยังมีสามคู่คือเก่าค่ะยังมีสามคู่เก่าคือห้าเก้าสี่
ครับ
แล้วก็เก้าสาม
ครับ
ห้าสาม
ครับผม
ค่ะอ่าน้องแต้วเขาฝากเบอร์โทรเนาะค่ะเบอร์โทรเนาะย้านเพิ่นมาบ่ถูก
ครับ ครับ ครับ
ค่ะอ่าเบอร์โทรศูนย์แปดศูนย์หกสาม
ครับ
เจ็ดสี่หก
ครับ
สองแปดสี่ศูนย์
ครับผม อ่ะ
จ้ะจ้ะ
ครับผม อ่ะ อ่ะก็ขอบคุณน้องแต้วหลาย ๆ ครับผม อ่ะหลายอ่ะขอบคุณครับ ขอบคุณครับน้องแต้วสวัสดีครับผมสวัสดีครั
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จ้าจ้ะ
บ สวัสดีครับผม แฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดง ๆ เลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลาย ๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ